ดอนเมือง
ครับไอ้มาจะใส่นี่
โอ้มาจากอัน ผู้ขับอยู่อัน โคกศรีสุพรรณพน
โอ้โคกสีเฮานี่เนาะ
ครับผม
ใกล้ๆนี่เนาะ
ครับผมมาแวะมาเยี่ยม
ครับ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 
ก็ เป็นยูทูบน้องใหม่น้ำเพิ่นนี่ละ
ครับโอ้ยช่อง YouTube น้องใหม่กันบ่
ครับผม
อันนี้ก็น้องใหม่
อืม
ช่องอัน
ช่องยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รายได้หรือยังครับ
อายังฮอตเพิ่งเพิ่งทะลุพัน
อ่า เข้าถึงพันแล้วก็รายได้แล้วนี่
ยังค่ะต้องเอาอนุมัตินะ
รอรออนุมัติโอ้ อันอันนี้ดาราภาพสัมภาษณ์ครับ
เราฮู้เราฮู้
เราเราหนีแผงลอตเตอรี่เรา
อ่ะอันนี้ช่องน้องใหม่เหรอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ช่องน้องใหม่นะครับ ครับ
ฮะว้าย
ฝากฝากช่องช่องอะไรครับ
ค่ะอันนะพี่เป้ด้วยจ้าเด้ออย่าลืมกดติดตามด้วยจ้าเด้
กดติดตามไปแล้วเลยนะครับ อ่าเราเราเพิ่งได้ยี่สิบสี่คนหนึ่งครับ
ขายเดียว
อยากมีคนยี่สิบห้าจ้า ค่ะ
มาขายแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง ไปเลยครับไปเลย
กี่คนแม่เจ็ดจ๋า
เอฟ ซี มาจากนครสวรรค์นะครับ น้องแนนแห่งบ้านกกอก สวัสดีครับมาจะใส่ครับ
จากบัวขาวจ้า
บัวขาวกระสินธุ์เฮานอโอ้ไก่ๆกันนึงเขามาจะเครือแล้วครับนี่
สองเทื่อละจ้า
สองครั้งแล้วพ่อเพิ่นจะเครือไป
พ่อละจ้า
พ่อแล้วเนาะ
คนสิมาหอดจะบ่งจ้ะ
เออแต่ว่าขึ้นเครื่องมันเลยได้ละครับ
เครื่องหยังเนาะบาท
เครื่องบินเครื่องบินมันมันนั่งเครื่องบินครับ อ่ามาจากบัวขาวบัวขาว ปูครับ กินไอติมบ่ครับ อ่ามื้อนี้ปูบอรีวิวสบู่บ่
รีวิวมาเลยดิ
บอรีวิวหรอบ่ครับ
แต่พ่อปู
เอาช่องไหนครับผม
ฝากช่องด้วยนะครับ
ครับชายชายเอ
แดง
ชายเอหงแดงนะครับ
ใช่
ลุงม่นแม่นยู่นะครับลุงม่นนะแม่นยู่แม่นยู่
ไม่เป็นไรครับเราเราเป็นพันธมิตรกัน
ครับผม
ที่นี่ ฝากด้วยครับ
ฝากกดติดตามให้เพื่อนด้วยครับ
เก้าร้อย
เก้าร้อยลุงม่นกับเพิ่งได้ พัน พันไปบางสี่มือที่แล้วหนึ่ง พันพันร้อย
นี่ก็เฮ็ดใหม่ยังบ่ทันได้ฮอดได้
ครับครับเอาไงก็ฝากด้วยนะครับ
ชายเอหงแดง
ครับครับครับ โอ้ย มีอะไรช่วยไหม
ไม่ใช่หน่อยไหม แช่น้ำข้างหลัง
แช่น้ำ แช่เลย
ฮะ ฮะ ปูน
แช่แช่หรือล้างนี่
เมื่อวานนี้ไม่ได้ไปเลย มันแดดมันร้อนเอางี้นะ
ใช่ปะ
ครับอยู่
อร่อย
นี่ได้กินจะเคยได้เนี่ยข้าวเมา
เอาอะคำโตโตคำโตโต อ้ำพัสลา
ตรงนี้นะพี่
ได้รสแล้วบอกครับ
เดี๋ยวจานมาเก็บเอง
ยัง
ลุงลองทำอะไรไปข้างหลังเว้ยอย่างเงี้ยเลย
ช่างใหญ่นะครับช่างใหญ่เราสั่งตรงจากโคราช
ใหญ่ทุกอย่างนะครับใหญ่ทุกอย่าง
เอออาณาอาณา
ก็เชื่อว่าได้ทุกอย่าง
ใหญ่ทุกอย่างครับใหญ่ทุกอย่างโอ้
อ่าโอ้ พ่อพญาอนาคอนดา แห่งลุ่มน้ำอะไรนะ
มีตอนนี้ ลุ่มน้ำลุ่มน้ำลุ่มน้ำสารวินนะเฮ้ยลุ่มน้ำอะไรนะลุ่มน้ำคลองไผ่ครับ
แห่งแห่งลุ่มน้ำโคราช อ่า เอฟ ซี ท่านใดเด้อครับอยากไปสร้างบ้านสร้างหยังติด
พี่ออกมาใหม่
ติดต่อพี่อ๋อได้เลยเด้อครับเด้อ
เอาอีก เอาอีก เอาวางวางเลยครับ
อันนี้เขาเรียกอะไร
วางเลยวางเลย
ลอยนึ่ง
กอยนึ่งนะครับ
ก้อยหนึ่งก้อยหนึ่งเถอะนะ
โอ้โหน่าอร่อยมาก
ไว้เชื่อไหม
นี่นะครับเดี๋ยวลุงชิมก่อน อร่อยไหม
กล้องพี่กล้องกล้องผมนั่นนั่น
อือหือ อร่อยครับอร่อย ตอนนี้เราอยู่กับพี่อ๋อยาวๆนะครับลุงมนลุงพลไม่อยู่ครับ อยู่กับพระเอก ประจำบ้านกกอกแล้วนะครับพี่อ๋อเนี่ย
พี่อ๋อ
ฮะ
สะดวกรับของไหม
รับของอันไหน เขาจะได้อะไร
กับข้าวเม่าแต่ว่าให้ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยวข้าวเม่าว่ากันใหม่เดี๋ยวเด้อ
ให้ให้พวกผมกินเหรอ
เออเขาให้พี่อ๋อแล้วที่นี่อย่างอย่างละอย่างละชุดค่ะพี่
อ๋อครับครับครับ
ค่ะพี่
เดี๋ยวเราเอาไว้กินด้วยกันนี่แหละครับเนาะ
ตอนนี้หนู หนูเอากระบอกมาให้
คุณแม่มาจากไหนครับ
มาจากร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะ ร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดครับ เอฟ ซี ก็เริ่มทยอยมาแล้วครับเพราะว่าสงสัยเสร็จธุระกันหมดแล้ว นะครับ ยกปูนยกปูน
อันเปิดไม่ได้
ไหนปูนอยู่ไหน
อยู่นี่ครับ ใส่ตะของนางละพังเลยไหม
เปิดท้ายไหม
โยนเลยครับ
รถยังไม่แตกอ่ะ
ไม่แตก หนึ่ง สองสาม ยืมปูนลุงพลเด้อนี่ เดี๋ยวต้องเอามาคืน หนึ่งสอง
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหยุดก่อนไงเนาะ
เออ
โอ้หยุดเลยเนาะ
ตอนเย็นๆหน่อย
พี่จีนะครับ มายืมปูนะครับ
สามนะสามโยนเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเอามาคืนครับ เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองสามเอ้ย
เอาใหม่ใหม่ลืมนับสาม